สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า มีทนายข้างจำเลยบางคนนั่งหัวเราะ เรื่องฝ่ายโจทก์โดนทีมทนายทั้งทะเนะเทว่าเหมือนโดนยิงนำไปสองหนึ่งฝ่ายจำเลยมีแต่เรื่องดีๆเหมือนปาฏิหาริย์จากปูนปั้น ทั้งได้ที่โฉนดทั้งที่มีคนรุมล้อมดูดวงแล้วเหมือนน่าจะชนะนำโด่งไปโน่น ในแง่จิตใจมันคงใช่ค่ะแต่ในแง่ข้อเท็จจริงทางคดีมันไม่ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะใครเทใครข้อเท็จจริงทางคดีไม่เปลี่ยนแปลงจำเลยยังตกเป็นจำเลยโดนข้อหาฆ่าหลานเช่นเดิม จำเลยคงมีคดีที่รอลงอาญาอยู่อีกสองคดีเหมือนเดิม และจำเลยยังคงเป็นจำเลยที่ทีมทนายยังหาพยานผู้เชี่ยวชาญคนสำคัญเป็น keyword ยังไม่ได้เหมือนเดิม จำเลยยังมีทีมทนายที่ถอดสลักข้อ ยี่สิบห้า ที่ว่าคดีอาญาศาลฟังพยานโจทก์เป็นหลัก ถ้าพยานโจทก์น่าเชื่อจะฟังพยานจำเลยต่อว่าน่าเชื่อ หรือทำลายพยานโจทก์ได้บ้างไหม นั่นคือถ้าฝ่ายโจทก์น่าเชื่อถือแล้วจำเลยหักล้างไม่ได้ เช่นเด็กเดินขึ้นเขาเองจำเลยเสนอได้ไม่น่าเชื่อถือเพราะจำเลยเองโดยต้นยืนยันหัวชนฝาว่าหลานผมเดินขึ้นเขาเองไม่ได้ แบบนี้นี่แหละ ที่จำเลยไม่ได้ยิงนำอย่างที่บางคนกระหยิ่มความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ทนายเท แต่อยู่ที่ทนายจำเลยมือแน่นหรือไม่ ยี่สิบห้า คดีอาญา ศาลฟังพยานโจทก์เป็นหลักถ้าไม่น่าเชื่อถือศาลจะยกฟ้องเลยไม่ต้องฟังพยานจำเลยถ้าพยานโจทก์น่าเชื่อจะฟังพยานจำเลยต่อว่าน่าเชื่อ หรือทำลายพยานโจทก์ได้บ้างไหม หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ฟังใครก็ไม่เท่าฟังป้า อธิบายจนเข้าใจ ชี้แจงจนเห็นภาพ แสดงว่าที่ตามใจเอาใจลูกเป็นพิเศษจนกลายเป็นคุณหนูทำเพื่อซื้อใจลูกให้เชื่อและทำตามอย่าได้ยึกยักเพราะคนโตนิสัยเหมือนพ่อคือเชื่อมั่นเป็นตัวของตัวเอง ตามที่อ่านจากเพจหนึ่งจำเลยแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงสนามแล้วค่ะทนายคนนั้นก็แค่เหลี่ยให้ยอดวิวพุ่ง ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่า แล้วข้อยี่สิบหกนี่จำเลยต้องท่องให้ขึ้นใจ ยี่สิบหกการแพ้หรือชนะในคดี จึงขึ้นกับว่าฝ่ายใด จะหาพยานที่น่าเชื่อถือมายืนยันข้ออ้างหรือข้อต่อสู้ได้ตรงกับความเป็นจริงมากกว่ากันที่สำคัญระบบของไทยศาลไม่ได้หาพยานแต่คู่ความต้องหาพยานแม้จะไม่ผิดแต่ไม่มีพยานก็แพ้ได้ จำเลยมีพยานยืนยันหรือยังนะว่าเจอพยานฝ่ายโจทก์ในสวนยางตอน เจ็ดโมงเช้าวันเกิดเหตุไม่ใช่ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีมีพยานไหม อย่าลืมว่าจำเลยเคยบอกว่าลูกชายคนโตไม่เห็นพยานโจทก์ว่ากำลังคุยกับพ่อตอนที่เอาโทรศัพท์ไปให้จำเลยระวังไว้หากบังคับลูกชายให้เบิกความเท็จละก็เด็กจะหมดอนาคต เรามาต่อกันที่ทางด้านของเพจสถานบันเทิงกันต่อนะคะ โดยเพจสถานบันเทิงได้มีการเขียนบทความลงในเพจโดยมีใจความว่า พยานบุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี พยานผู้เยาว์หรือพยานเด็ก ฝ่ายโจทก์ปรากฏพยานเป็นเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี หรือสี่ปาก โจทก์แถลงขอให้ศาลจัดห้องพิจารณาสำหรับเด็กและแจ้งนักจิตวิทยา หรือนักสังคมสงเคราะห์ให้มาศาลในวันนัด ฝ่ายจำเลยไม่ปรากฏพยานบุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี การสืบพยานที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปีภายในคดีนี้ ศาลจะจัดให้พยานอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับเด็กและศาลอาจปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศาลเป็นผู้ถามพยานเองโดยแจ้งให้พยานนั้นทราบประเด็นและข้อเท็จจริงซึ่งต้องการสืบแล้วให้พยานเบิกความในข้อนั้นๆหรือศาลจะถามผ่านนักจิตวิทยา หรือนักสังคมสงเคราะห์ก็ได้ สอง ให้คู่ความถามถามค้านหรือถามติงผ่านนักจิตวิทยา หรือนักสังคมสงเคราะห์ไม่ง่าย สาม ในการเบิกความของพยานให้มีการถ่ายทอดภาพและเสียงไปยังห้องพิจารณาด้วย สี่ ศาลจะแจ้งให้นักจิตวิทยา หรือนักสังคมสงเคราะห์ทราบก่อนการสืบพยาน ห้า ถ้าศาลเห็นสมควร หรือถ้าพยานที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี หรือคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้องขอโดยมีเหตุผลอันสมควร ซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าจะเป็นผลร้ายแก่เด็ก ถ้าไม่อนุญาตตามที่ร้องขอ ให้ศาลจัดให้มีการถ่ายทอดภาพและเสียงคำให้การของผู้เสียหาย หรือพยานที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ที่ได้บันทึกไว้ในชั้นสอบสวน ต่อหน้าคู่ความ และในกรณีเช่นนี้ ให้ถือสื่อภาพและเสียงคำให้การของพยานดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่งของคำเบิกความของพยานนั้นในชั้นพิจารณาของศาล โดยให้คู่ความถามพยานเพิ่มเติม ถามค้าน หรือถามติงพยานได้ ทั้งนี้เท่าที่จำเป็นและภายในขอบเขตที่ศาลเห็นสมควร หก ในกรณีที่ไม่ได้ตัวพยานมาเบิกความ เพราะมีเหตุจำเป็นอย่างยิ่ง ให้ศาลรับฟังสื่อภาพและเสียงคำให้การของพยานนั้นในชั้นสอบสวน หรือชั้นไต่สวนมูลฟ้อง เสมือนหนึ่งเป็นคำเบิกความของพยานนั้นในชั้นพิจารณาของศาล และให้ศาลรับฟังประกอบพยานอื่นในการพิจารณาพิพากษาคดีได้ ทั้งนี้โดยมุ่งหมายมิให้เด็กได้รับผลกระทบทั้งร่างกายและสภาวะทางจิตใจ จากกระบวนการยุติธรรม แฮชแท็ก สถานบันเทิง ด้วยความเคารพ